สวัสดีครับผม SHOOGUNN เช่นเดิมและวันนี้เรามาโผล่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาชมนิทรรศการของ Hirono ข้างในกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็คือตรงนี้เลยนะจ๊ะก็คือมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมคาเฟ่ที่ตรงนู้นด้วยก็จะเป็นหกวันนี้เราลงทะเบียนทันซึ่งเรามีโอกาสที่จะได้ซื้อของก็เดี๋ยวเราไปต่อแถวเอ่อลงไม่ลงทะเบียนเราไปต่อแถวยืนยันตัวตนก่อนเดี๋ยวไปเจอกันข้างในงานกันเลยนะจ๊ะเราพาน้องสองคนมาด้วยนะจ๊ะนี่แต่แน่ๆเราพาน้องสองคนมาด้วยดูสิน้องน่ารักมากเลยนะ <laughs> นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของที่จะมีขายในงานนี้นะก็มีทั้งโซเอาด้วยแล้วก็ยังเหลืออยู่แต่อันที่แบบมันน่าสนใจอะโซเอาเยอะสุดๆไปเลยแต่อันที่เราต้องการมันก็มีโซเอาบ้างนะนั่นแหละอยู่ประมาณคนที่สี่อ่ะตื่นเต้นทำไมเนี่ยตัวสั่นไปทั้งตัวเลยเฮ้ยเรามาคนเดียวด้วยเราจะถือยังไงวะเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นเต้นอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะจ๊ะอย่าเพิ่งตื่นเต้นนี่ทุกคนเราก็จะได้ใบอันนี้มาแล้วเป็นแผนที่นะของงาน Hirono แล้วที่กากบาทอันนี้คือสินค้าหมดนะที่กากบาทไว้นี่โคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราขอติ๊กก่อนนะว่าเราจะซื้ออะไรบ้างนี่เราก็จะได้ใส่ข้อมือด้วยนะเป็นแบบโซน A กับโซน B นะใช่รอบสี่โมงเย็นถ้าใครไม่มีก็จะไม่ได้เข้านะจ๊ะเข้าใจไหมนี่เราก็ติ๊กอันนี้เราติ๊กเสื้ออันนี้น่าจะของเราแหละเออแล้วก็มี อะไรกันนี่กล่องดำ แล้วก็น้องแมวน้องช้าง แล้วก็อันนี้อีกสามคอยกเว้นอันนี้เพราะว่าเรามีแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละทีนี้เราก็รอ เข้าไปใน นั้นกันนะ โอเค เอ๊เดินแล้วทุกคนเรากำลังจะไปโซนแรกก็คือโซน A นะจ๊ะ นี่ ดูสิโคตรน่ารักเลยแต่ตรงเนี้ยสามารถมาถ่ายรูปได้เลยนะไม่ต้อง อ่าลงทะเบียนอะไร แต่นั่นแค่โซนแรกก็เป็นแบบโซนเสื้อผ้าพวกอะไรอย่างนี้นะเสื้อผ้าหมวก เคสสมุดประมาณนี้ใช่ ก็ต้องขอบขอบคุณครับ ว้าวคนน่ารักเลย
แต่คุณลูกค้าเดินชิดกันมาได้เลยครับ ตั้งแถวไว้นะครับ เอาไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
โอ้นี่ อย่างสวยเลย นี่ตัวนี้ที่เราติ๊ก เนี่ยตอนแรกเราก็อยากได้อันนี้นะ ดูสิโคตรสวยเลย อันนี้ห้องต่อมาที่เราเดินมานะครับนี่อันนี้ก็เป็นหมวกถุงเท้า เสื้ออันนี้จะเป็นคนนะนะน่ารักมากเลย เราจะพูดตอนนิดหนึ่งนะเพราะว่าเกรงใจนะ อุ้ยมีสมุด สมุดนี่ว้าวมากเลย อันนี้เคส โอ้โคตรสวยเลยแต่ใช้ไม่ได้มันเป็นแต่สิบห้าเราใช้สิบสอง แต่ก็เป็นกล่อง ที่จะไว้ใส่เคสนะเนี่ย โอเคเลยอ่ะโอ้ย เราออกมาจากโซน A แล้วนะทุกคน ดูสิ ถุงเบ้อเร่อเลย เราโคตรชอบถุงเลยอ่ะ บอกจริงๆดูดิโคตรเยอะเลย ต่อไปเราก็จะไปโซน B กันนะครับ ใช่แล้ว อันนั้นก็คือเข้าได้ครั้งเดียวนะ ก็คือ ไม่สามารถเข้าไปต่อได้แล้ว น่าจะโซน D ด้วย ว้าว อันนี้เราเข้ามาในห้องดำแล้วทุกคน โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ อ่า คุณหลาม ถ้าขอ ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เขาเป็นคนวาดนะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นน้องที่เหมือนอยู่ในกรงใช่ไหมอะ ว้าว ไม่มีคนถ่ายรูปให้เราอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเราแค่ถ่ายรูปนี่ตัวเราก็พอ อืม อันนั้นเป็นน้องไดโนเสาร์ ว้าว อุ้ย ข้างในเย็นอ่ะ เราชอบอ่ะ อันนี้จะเป็นน้อง อ่า น้องจะบิน แต่บินไม่ได้นะจ๊ะ เออ นู่นน้องช้าง ว้าว โคตรเท่เลยอ่ะ ไปเราไปห้องต่อไปกันเนี่ยโอ้ย นี่คือทางเข้าแล้วทุกคนโคตรสวยเลย นี่ต่อไปจะเป็น Arttoy แล้ว อุ้ยฉากอย่างสวยอ่ะดูสิ อุ้ยอย่างนี้ต้องเอาไปทำบ้างแล้วดูสิ น้องนั่งอยู่ในกล่อง โอ้ยน่าทำเฮ้ยเราชอบทีวีอ่ะแต่ว่าตอนเนี้ยอันเนี้ยมันโซเอานี่ก็โซเอาโซเอาสองอันเลยอ่ะ ซื้อไม่ทัน อ๋ออันนี้จะเป็นกล่องสีดำ อันนี้จะได้ตัวพิเศษตัวนี้ด้วยนะ อันนี้จะเป็นทุกข้อเลย รวมกันหมดเลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นน้องรูปปั้นนี่เราก็อยากได้นะแต่ว่าตังค์บ่พอ อันนี้เป็นน้องช้าง อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นตัวหน้ากล่องของ อะไรนะคอห้า นะจ๊ะ ว้าว น้อง อันนี้ก็จะเป็น น้อง secret นี่แต่เราชอบมากเลยเราอยากได้อะ มันน้องเงาสวยอ่ะ ตอนนี้เราออกมาจาก เอ่อโซนสองแล้วทุกคน ข้างในนี้จะเป็นแบบว่าพวก art toy ที่แบบไม่มีวางขายแล้ว นั่นแหละต่อไปนี่อันนี้เราได้ list ของมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปรับของที่ข้างในเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นห้านะจ๊ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านกันแล้วทุกคน เย้ นี่นะทุกคนเราขึ้นลิฟต์มาปุ๊บเดินตรงมาเลย ก็จะเจอน้อง ตรงนี้เลยนะบูธที่อยู่ข้างๆกระเป๋า นี่ตรงนี้เลย ก็เดี๋ยวขอรับของแป๊บนึงนะ นี่ทุกคนอันนี้เราก็ได้ฟรีมาด้วยนะ เฉพาะเอ่อคนที่ซื้อครบ หนึ่งหมื่นบาทจะได้ฟรีเข็มกลัดสามอันนะจ๊ะ นี่ เย้แล้วมันมีอีกอันหนึ่งด้วย เดี๋ยวหยิบแป๊บนึงนะ อันนี้ซื้อของข้างในตรงเสื้อผ้า จะได้ฟรีแบบเป็นภาพประทับแบบว่า ใช้ หมึกดำแบบทาบไปแล้วก็จะเป็นลายอยู่ข้างในนี้นะ สีดำได้ฟรีเมื่อซื้อครบ ห้าพัน บาทนะจ๊ะ ได้ฟรีด้วยรูปหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน และงานอยู่ตรงนั้น ซึ่ง เรารู้สึกว่าเราจะกลับยังไง ไม่รู้สึกว่า เราคิดว่าเราจะกลับยังไง มันเยอะขนาดนี้โคตรหนักเลย ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคนก็จบไปแล้วกับอีเวนต์ของ Hirono นะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย ถ้าใครอยากดูคลิปแบบนี้ก็รอติดตาม ต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะจ๊ะ เย่